ระหว่างวันที่ 9-18 กุมภาพันธ์ 2567 ณ ลานวัฒนธรรมพื้นบ้าน บริเวณสนามหญ้าด้านหน้าพระที่นั่งจันทรพิสาร ในพระนารายณ์ราชนิเวศน์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ซึ่งนำโดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม ร่วมกับคณะ และหน่วยงานภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี กลุ่มรักเพลงเก่า และกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ จัดกิจกรรมลานวัฒนธรรมพื้นบ้าน ในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ 36 ประจำปี พ.ศ. 2567 สำหรับกิจกรรมในลานวิถีไทยในปีนี้มีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย อาทิ การแสดงวิถีชีวิตพื้นบ้านของกลุ่มชาติพันธุ์ ซึ่งประกอบด้วย กลุ่มวัฒนธรรมมอญบางขันหมาก ตำบลบางขันหมาก อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี กลุ่มวัฒนธรรมลาเวียงบ้านป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี กลุ่มวัฒนธรรมไทยเบิ้ง บ้านดีลัง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี ชมรมไทยพวน จังหวัดลพบุรี กลุ่มวัฒนธรรมไทยพวนบางน้ำเชี่ยว อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี กลุ่มวัฒนธรรมไทยพวนบ้านน้ำจันอำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี กลุ่มวัฒนธรรมลาเวียงบ้านหนองแขม อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี การแสดงลิเก โดยคณะลิเกศิษย์พระนอน จังหวัดสิงห์บุรี กิจกรรมวาดรูป เทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม กิจกรรมส่องกล้องดูพระอาทิตย์และกลุ่มดาวเคราะห์ โดยศูนย์วิทยาศาสตร์ การสาธิตอาหารพื้นถิ่น หมูส้มตุ้ม โดยสำนักงานอธิการบดี การแสดงดนตรีไทยและการสาธิตการทำพวงมโหตร โดยโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี การสาธิตการทำพวงกุญแจด้วยไหมพรม โดยคณะครุศาสตร์ การสาธิตการทำยาดม ยาหม่อง จากสมุนไพร โดยคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม การสาธิตการทำมะกรูดหอมใบเตย โดยคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ การสาธิตการทำสมุดทำมือจากผ้าทอท้องถิ่น โดยสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ การสาธิตการทำอาหารไทย ของคาว และของหวาน โดยคณะวิทยาการจัดการ นิทรรศการอาหารพื้นถิ่น จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี การสาธิตการพับใบเตย และการพับดอกบัว โดยคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การสาธิตการทำไอศครีม จากน้ำสมุนไพร และการแสดงเพลงพื้นบ้าน โดยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ รวมไปถึงการเสวนาวิชาการเรื่องการปฏิวัติ วิทยาศาสตร์ร่วมสมัย สมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยศูนย์วิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี การแสดงดนตรีไทยโดยสาขาวิชาดนตรีศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ การแสดงขับร้องเพลงเก่าโดยกลุ่มรักเพลงเก่า นิทรรศการตามรอยดาราศาสตร์ ยุคอยุธยา สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช สู่หอดูดาวอย่างตะวันตก และนอกจากนี้ที่บริเวณด้านข้างอาคารสำนักงานพิพิธภัณฑ์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ยังได้มีการจัดแสดงนิทรรศการเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 72 พรรษา วันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ด้วย